สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรมสายฟรีกันอีกแล้ว คือเราอะชอบทำกิจกรรมสายฟรีมาก เพราะว่ามันใช้คูปองน้อยนะคะ แล้วก็เออทุกคนทำตามได้นะ ก็ดูกันแบบเป็นเกร็ดความรู้นะคะอ่ะกดที่เข้ามาตรงหน้ากิจกรรมนะคะ เราก็จะเจอกับกิจกรรมนะคะ เรียงบอลรับไอเทมฟรี ซึ่งที่เขาแจกฟรีเราคิดว่าจะแจกเป็นสกินถาวรใช่ไหม คือเขาแจกเป็น อ่า จะแจกเป็นเนี่ยนะคะ เอฟเฟกต์อ่าแล้วก็จะสิ่งที่แจกถาวรก็จะเป็นอีโมจิฟุตบอลถาวร เพราะมันเป็นช่วงเทศกาลบอลโลกนะคะ กับกรอบโปรไฟล์ถาวร คือแบบมันดีมากนะคะ เอออ่ะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ เติมเกมแบบใหม่นะคะ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ง่ายกว่าเดิมไปที่ช่องโปรไฟล์กดรูปฟันเฟือง กดที่ช่อง Open ไอ ดี นะคะ สามารถ Copy ไอ ดี Open ไอ ดี นะคะสำหรับเติมเกมจะต้องไม่มีตัวหนังสือนะคะ ต้องมีแค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะ ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที วี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย กิจกรรมนะคะก็สามารถล็อกอินนะคะ เราก็จะได้ ห้า แต้มเนาะ แล้วก็เข้าเล่นหมวดห้าจัดอันดับนะคะ จะได้ไป สาม แต้ม แล้วก็สังหารหรือช่วยเหลือฮีโร่ศัตรูนะคะ จะได้ไปเลย สิบ แต้ม แล้วก็เราสามารถนะคะซื้อแต้มตรงนี้ได้ โอ้ดูดูดิ ไม่ต้องซื้อนะคะ ยังไงเขาก็อ่าก็ได้กิจกรรมก็ได้แบบอิโมจิกันทุกคนอยู่แล้วนะ ก็ใช้แค่ ห้า คะแนนนะคะ ในการเปิดช่อง ก็เมื่อกี้นะคะ เรามี ห้า คะแนนแล้วก็เปิดช่องมันก็จะเป็นรูปฟุตบอลสีทึบๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมเออ มันก็จะไม่เหมือนใครนะคะ ก็สามารถไปเล่นกิจกรรมแล้วก็มารับอิโมจิถาวรกันได้นะคะ ก็มีกิจกรรมอื่นๆนะ คือเราก็ไม่อยากทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ที่มันต้องเสียคูปองนะ หรือว่าใครอยากดูก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะคะ ก็มาเล่นกิจกรรมสายฟรีกันเยอะๆนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ